สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารค่ะ กลับมาพบกับทรายและก็รายการ Magazine on M กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทรายพามาที่นี่ค่ะกับหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะ หรือเขามีชื่อสั้นๆ เป็นภาษาอังกฤษที่หลายคนติดปากกันนะคะ อย่าง BACC ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นหอศิลป์ใจกลางกรุงเทพนะคะ ที่เขามีการจัดแสดงผลงานนิทรรศการต่างๆ เกี่ยวกับทางด้านศิลปะอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเรียกว่าใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสมานะคะ ที่แห่งนี้เนี่ย modern แล้วก็มีงานต่างๆ ที่น่าสนใจต่อเนื่องตลอดเวลานะคะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะมีชื่อว่า THAI ค่ะ หรือว่ามีชื่อภาษาอังกฤษนะคะว่า The Free Spirit of Thai Art นั่นเองนะคะ เป็นการจัดแสดงผลงานค่ะของทั้งศิษย์เก่านะคะ แล้วก็นักศึกษาศิลปะมหาบัณฑิตค่ะ จากภาควิชาศิลปะไทยนะคะ จากคณะจิตรกรรมประติมากรรม และภาพพิมพ์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเองค่ะ ได้ยินชื่อแบบนี้แล้วน่าสนใจทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าค่ะวันนี้นะคะ งานในวันนี้เขาจะจัดแสดงได้สื่อถึงความเป็นไทยอย่างไรนะคะ แล้วก็มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวตามไซมาดูทางด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ เอาละค่ะ เรามาถึงผลงานชิ้นแรกกันดีกว่านะคะ กับผลงานทั้ง2ชิ้นนี้นะคะ เป็นของศิลปินคนเดียวกันนะคะ ก็รูปนี้นะคะ ชื่อว่ารูปลักษณ์ท้องถิ่นปัตตานีนะคะ ผลงานชิ้นนี้เนี่ยเขาใช้เทคนิคนะคะ สีอะคริลิกบนกระดาษทำมือค่ะ ท่านผู้โดยสารเห็นอย่างนี้นะคะ เขาไม่ได้วาดนะคะ หรือว่า paint สีอะคริลิกเนี่ยลงไปที่ผืนผ้าใบนะคะ แต่ว่าทำบนกระดาษที่ทำมือเป็นสีน้ำตาลข้างหลังนี้อีกทีนึงนะคะ น่าสนใจมากๆเลย แล้วที่สำคัญค่ะ รูปนี้นะคะต้องการที่จะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่มีความพอเพียงนะคะ แล้วก็รักษาวัฒนธรรมเกี่ยวกับการทำประกอบอาชีพประมงค่ะ ของจังหวัดภาคใต้นั่นคือปัตตานีนะคะ กับเรือกอและค่ะ ซึ่งเรือกอและเนี่ยนอกจากจะสะท้อนวัฒนธรรมการประกอบอาชีพประมงแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเรือที่แสดงให้เห็นถึงจิตรกรรมอันสวยงามนะคะ ซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมแล้วก็ศิลปะของชาวภาคใต้นั่นเองนะคะ ค่ะซึ่งผลงานทางด้านหลังของทรายนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะที่มีความงดงามค่ะแล้วก็สะท้อนนะคะทัศนคติความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาพุทธกันบ้างนะคะซึ่งผลงานชิ้นนี้นะคะมีชื่อว่าชมพูทวีปค่ะเป็นจิตรกรรมลายทองนะคะเรียกว่าเป็นลายรดน้ำนั่นเองนะคะซึ่งก็ผลงานชิ้นนี้เนี่ยเขาบอกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยได้มาจากทัศนคติความเชื่อนะคะถึงดินแดนในจินตนาการนะคะของพุทธศาสนิกชนเราเนี่ยแหละค่ะอย่างดินแดนหิมพานต์นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเราก็จะเห็นสีทองนะคะซึ่งเป็นจิตรกรรมลายทองกันอยู่แล้วแล้วก็รวมไปถึงรายละเอียดทางด้านในของภาพเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้โดยสารจะเป็นลายไทยนะคะแล้วก็รวมไปถึงสัตว์ต่างๆนะคะที่เขาเชื่อว่ามีอยู่ในดินแดนหิมพานต์นั่นเองค่ะก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะลายเส้นค่ะเอาเป็นว่าค่ะเราก็ได้ดูผลงานทางด้านต่างๆกันไปแล้วถึง2ภาพนะคะเดี๋ยวเราไปต่อทางด้านนู้นกันดีกว่าค่ะอีกหนึ่งโค้งนะคะว่าเขาจะสะท้อนสื่อถึงความเป็นไทยกันยังไงบ้างค่ะตามมาค่ะ มาถึงอีกหนึ่งภาพนะคะ อันนี้ก็จะดูสนุกสนานแล้วก็ดูมีเรื่องราวมากขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเขาเป็นเทคนิคนะคะที่เรียกว่าสีฝุ่นบนผืนผ้าใบค่ะ มีความน่าสนใจทีเดียวค่ะ ภาพนี้นะคะ มีชื่อว่าหนีเสือปะจระเข้ค่ะ ซึ่งผลงานอันนี้นะคะ จิตรกรเขาก็ได้บอกเอาไว้นะคะว่าจริงๆเขาต้องการสะท้อนค่ะถึงเรื่องราวของความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมนะคะ เรียกว่าเป็น นิทานพื้นบ้านค่ะ อย่างนิทานพื้นบ้านล้านนานั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าเรื่องราวนี้ก็จะมีดูมันจะมีความสนุกสนาน เขาบอกว่าเขาวาดด้วยอารมณ์ความรู้สึกสนุกสนานนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็ได้ดูกันนะคะ เรียกว่า 3 ผลงานค่ะที่ล้วนแต่สื่อถึงความเป็นไทยในแง่มุมต่างๆกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็เป็นนิทานพื้นบ้านนะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ หรือว่าทัศนคติความเชื่อทางด้านศาสนาค่ะ แต่ว่านะคะในส่วนแรกที่ไซพามากันตรงนี้เนี่ยเป็นแค่บริเวณผนังโค้งชั้นที่ 3 นะคะ แต่ว่างานในครั้งนี้เขาจัดกันถึง 2 ชั้นค่ะ แน่นอนว่ามีอีก 1 ชั้นคือชั้นที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเราตามไซมาที่ชั้นที่ 4 กันดีกว่าค่ะว่าทางด้านบนเนี่ยเขาจะสื่อถึงความเป็นไทยอย่างไรกันอีกบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะมาถึงกันแล้วนะคะกับบริเวณจัดแสดงที่2นะคะซึ่งเรียกว่าอยู่บริเวณโถงผนังโค้งชั้นที่4นั่นเองนะคะซึ่งงานข้างหลังทรายนี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งงานค่ะที่ใช้เทคนิคน่าสนใจมากนะคะไม่น่าเชื่อเลยว่างานจิตรกรรมเนี่ยจะสื่อสารสะท้อนได้หลากหลายมากอย่างที่บอกกันไปเขาเป็นคณะจิตรกรรมประติมากรรมแล้วก็ภาพพิมพ์ใช่ไหมคะอย่างผลงานนี้ค่ะเป็นผลงาน3ชิ้นตรงนี้นะคะเป็นเทคนิคที่เรียกว่าเย็บปักปะชุนผ้านะคะแล้วก็เป็นผลงานของศิลปินคนเดียวกันนะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นการใช้วัสดุอย่างผ้าเนี่ยนะคะก็เป็นลายไทยๆเราเนี่ยแหละค่ะมีผ้าถุงลายไทยๆนะคะมาผสมผสานกันออกมาเป็นผลงานศิลปะได้เหมือนกันนะคะซึ่งผลงานของศิลปินท่านนี้นะคะก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์แล้วก็ครอบครัวความเป็นอยู่แบบไทยๆนั่นเองค่ะ เรามาดูผลงานทางศิลปะที่เป็นซีรีส์กันดีกว่านะคะ อันนี้นี่เป็นซีรีส์จริงๆค่ะ เพราะว่าศิลปินท่านเดียวนะคะ ก็เราดูจากภาพนะคะ ก็รู้นะคะว่าเป็นศิลปินท่านเดียวกันนะคะ มีด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ ที่นำมาจัดแสดงก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกันหมดเลยทั้ง 6 ภาพนะคะ ใช้ชื่อผลงานนี้นะคะว่าวิถีชีวิตประมงปักใต้ค่ะแน่นอนอันนี้สะท้อนความเป็นไทยในภาคใต้กันบ้างนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าเทคนิคเนี่ยน่าสนใจอย่างที่ไซบอกกันไปทุกอันเนี่ยจะมีเทคนิคต่างๆนานาเลยนะคะ อีกหนึ่งผลงานค่ะ อันนี้เป็น 6 ภาพที่ใช้เทคนิคเดียวกันหมดนะคะ คือสีอะคริลิกบนดินสอพองค่ะ ท่านผู้โดยสารไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะมีการผสมผสานนะคะ ทั้งสีแล้วก็เรียกว่าดินสอพองก็สะท้อนความเป็นไทยอยู่แล้วนะคะ ออกมาเป็นภาพได้อย่างงดงามทีเดียวค่ะ เราก็ได้ชมกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นนะคะวิถีชีวิตของภาคเหนือภาคใต้ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งภาคค่ะที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนั่นคือภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทัศนคตินะคะ แล้วก็สุภาษิตปริศนาธรรมที่ถ่ายทอดนะคะ ผ่านศิลปกรรมไทยนั่นเองค่ะ มาถึงในส่วนของเทคนิคกันบ้างดีกว่านะคะ อันอื่นๆเนี่ยเขาก็มีเทคนิคที่น่าสนใจกันไปแล้วนะคะสองภาพนี้ก็ไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าใช้เทคนิคนะคะ สีอะคริลิกบนผ้าทออีสานค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมโยงนะคะ เรื่องราวของศิลปะ แล้วก็เรียกว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างผ้าทออีสานได้เป็นอย่างดีค่ะ ทรายแล้วก็ท่านผู้โดยสารนะคะคงจะได้เห็นว่ามีการใช้เทคนิคมากมายนะคะในการสื่อนะคะศิลปะแบบไทยๆไปหลากหลายทีเดียวค่ะอีกหนึ่งเทคนิคค่ะที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ยังไม่ซ้ำเทคนิคไหนเลยที่นำมาจัดแสดงด้วยนะคะก็คือเทคนิคสลักหนังค่ะซึ่งจาก2อันนี้นะคะก็เป็นผลงานของศิลปินคนเดียวกันนะคะเขาก็จะใช้หนังค่ะแล้วก็แน่นอนว่าสะท้อนได้ดีนะคะถึงเรื่องราวของหนังตะลุงในภาคใต้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงานในวันนี้นะคะที่ทรายพาท่านผู้โดยสารมาชมกันนะคะสิ่งหนึ่งที่ทรายได้เรียนรู้เลยนะคะจากงานในครั้งนี้ก็คือว่าเราสามารถเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไทยนะคะผ่านศิลปะได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงงานศิลปะเนี่ยนะคะสามารถสะท้อนผ่านเทคนิคต่างๆได้อย่างหลากหลายทีเดียวนะคะแล้วก็แน่นอนว่าใครที่สนใจนะคะจะมาชมงานดีๆแบบนี้นะคะยังคงมากันได้ค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 31 ตุลาคมนะคะที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครค่ะแล้วก็รวมไปถึงสามารถเดินทางมาง่ายๆสะดวกสบายนะคะโดยการใช้บริการรถโดยสารเมโทรบัสค่ะสายปภ 10-2 ประตูน้ำหมู่บ้านเศรษฐกิจค่ะวันนี้เวลาของทรายและ Magazine on M ต้องหมดลงอีกแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ทรายต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ